สวัสดีครับผมก็พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มันก็เป็นอะไรที่ผมอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างจะตื่นเต้นที่ได้ออกมาพูด ในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปฉลอง หนึ่งแสน subscribe ของช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์และก็เป็นคลิปฉลอง สามแสนไลค์ของเพจช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมก่อนอื่นผมไม่มีอะไรจะพูดเลยครับนอกจากขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมถ้าผมขาดตกบกพร่องผิดพลาดไม่ดีตรงไหนก็กราบขออภัยอีกทีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ แฟนผมก็ได้ตามใจผมหนึ่งอย่างนะครับผมได้ตามใจผมหนึ่งอย่างเพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าช่อง YouTube เรา ได้ถึง หนึ่งแสน sub จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ผมหนึ่งคันได้ไหม เป็นรุ่นแบบบ้านๆเลยไม่ใช่บิ๊กบงบิ๊กไบค์อะไรหรอก หนึ่งคันได้ไหมสรุปว่าได้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมได้มอเตอร์ไซค์เพิ่มมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับที่ว่าจะเอามารีวิวให้น้องๆชมหรือเอามาวิจัยทดลองให้น้องๆชมนะครับงั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปพบกับเจ้ารถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของผมก็ มาชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนก็คือการแพ็คของของผมเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยครับมันจะมีคิวเรียงนะน้องๆเห็นไหมเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบสี่ก็คือคิวนะครับผม สำหรับใครที่สั่งชุดโปรเสื้อลูกเชียร์มาใช่ไหมหรือชุดโปร ห้าพัน มาผมต้องขออภัยลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะครับเพราะว่า ส่งล่าช้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าขนส่งอะ ทำของเราตกหล่นนะครับ เสื้อสูบเราจากที่จะมาถึงประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วป่านนี้ยังมาไม่ถึงเลยครับเพิ่งโทรไปถามเมื่อสักครู่เพิ่งรู้เลยว่ายังอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลยเป็นอาทิตย์นะครับผมเขาก็ไม่มีอะไรจะอ้างนอกจากขอโทษนะครับบอกเราว่าขอโทษว่าทำของเราตกหล่นนะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆน้องๆใจเย็นนะครับโอเคก็สำหรับกองนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ส่งมา remap ใช่ไหมส่งมา remap คือส่งมาลงโปรแกรม remap ก็ น่าจะประมาณ สองวันได้ส่งกลับทั้งหมดนะครับผม มาแล้วก็นี่ดูครับพนักงานคนเก่งของเราทุกคนนะครับผมตอนนี้กี่โมงแล้ว
เอ่อหกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่งเหรอโอ้โหแล้วยังส่งทันไหมเนี่ยเต็มหกโมงครึ่ง
พอดีไปบอกเขาไว้แล้ว
โอ้บอกเนี่ยนะครับหกโมงครึ่งเราแพ็คของชุดกล่องใหญ่ๆนี่คือชุดโปรนะครับพยายามออกให้หมดเลยครับคือทำงานกันหนักมากนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ของไวก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับถ้าเกิดส่งของช้าแล้วก็ตอบแชทช้าโอเคพี่น้อง อ่ะงั้นหลังจากชมสิ่งที่น่าสนใจกันแล้วมาชมเจ้ารถคันใหม่ของผมเลยมันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอ่าปิดก่อนนะนอกจากอืมมือดำหน่อยเด้อ อ่ะ หนึ่งสองสามยังเอายัง ให้ทายว่ารุ่นอะไร หนึ่งสองสามปึ๊บ นี่ครับผม มาแล้ว ก็ไม่ใช่รุ่นไหนนะครับนอกจากเจ้า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผม เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นั่นเอง ก็ สำหรับคันนี้นะครับผมแฟนผมก็ได้ ซื้อให้นะครับเป็นของขวัญ ในการทำช่อง YouTube ครบ หนึ่งแสน subscribe นะครับผม นะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่แฟนผมซื้อให้ก่อนหน้านี้ก็คือซื้อเมื่อน่าจะเมื่อเดือน มีนาได้มั้ง เมื่อเดือนมีนาได้นะครับผม ก็เป็นคันนี้นะครับผม เจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมเนาะสำหรับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมคันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับตั้งแต่ซื้อมาคือจอดไว้อยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ววะป๋องเดือนกว่าไม่หรือเกินแล้ว สองเดือนนะ นะครับผมงั้นเดี๋ยวผมให้ดูโพสต์นะครับผมที่ผมโพสต์ไว้ คือป้องกันดราม่าอีกแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้ผมไม่ได้เลียนแบบใครนะครับผมสี่วาล์วห้าเกียร์อ่ะดูโพสต์ผมโพสต์ไปแล้วสองโพสต์ก็จะมีเมื่อเดือนมีนากับเดือนเมษายนนะครับว่าเรามีโปรเจกต์ที่จะทำสิ่งสิ่งนี้แต่ว่า ทำไมเราถึงได้ทำช้าใช่ไหมที่เราทำช้าก็เพราะว่า ฝางานไทยเราเป็นฝาสี่วาล์วงานไทยเราไม่ได้ไปซื้อฝาทาเกกาวะหรือ ฝาพวกโคโซ่งานนอกมานะครับเราใช้งานไทยทำมาเลยรอนานนะครับก็สำหรับเจ้าคันนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็ เช่นเคยครับเหมือนที่ผมคุยไว้ว่า ผมจะทำเป็นสี่วาล์วเนี่ยครับฝาสี่วาล์วไฟเลี้ยวบังลมมาแล้ว นะครับผมทำเป็นสี่วาล์วนี่ครับ น้องๆหลายคนสงสัยเมื่อวานว่าใส่แคมได้กี่ตัวมันใส่แคมได้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ที่เขาให้แคมมาสองตัวเผื่อเผื่อว่าให้เราไล่รถนะครับ ก็สำหรับคันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็น สี่วาล์ว ห้าเกียร์นะครับผม แล้วที่ผมโพสต์ไว้ในโพสต์คือว่ามันจะเป็นคลัตช์แห้งด้วยนะครับผมเป็นคลัตช์แห้งด้วยแต่ว่าตอนนี้เริ่มลังเลแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ถ้าเราใส่คลัตช์แห้งเนี่ยเราต้องแปลงข้อเหวี่ยงยาวยาวยาวชาวยิวอ่าฮัลโหลทางบ้านอ่าเขินกันทุกคนนะครับก็คือว่าถ้าใส่เป็นคลัตช์แห้งคือข้อเหวี่ยงต้องไม่มี weight เข้าใจไหมข้อเหวี่ยงต้องไม่มี weight แล้วไอ้ความแรงมาอยู่ตรง weight ด้วยดิ ตัดน้ำหนัก weight ออกไปเป็นกิโลกิโลอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องไปทดแทนในเรื่องของแบบเยอะเรื่องของข้อเหวี่ยงเรื่องของน้ำหนักข้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอาจจะไม่ใส่คลัตช์แห้งนะครับผม โอเคสำหรับคันนี้ก็ให้น้องๆได้เห็นแน่นอนหกสิบหกชักห้า นะครับสี่เกียร์อ่าพูดผิดตบปากได้ทีนึง พูดผิดนะครับห้าเกียร์สี่วาล์วนะครับเห็นแน่นอนแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับผม ผมก็อยากจะมาถามน้องๆดูว่า อยากจะให้ผม ทำ step ไหนนะครับผมถ้าเกิดทำสี่วาล์วห้าเกียร์ผมก็มีของเหมือนกันแหละเนี่ย นี่ไง ฝาเวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวานหรือ แอล อี ดี น้องๆหลายคนถามมาว่าปาวานกับ แอล อี ดี ตัวเดียวกันไหมครับก็เป็นฝาตัวเดียวกันนะครับผมมันเปลี่ยนโฉมไม่เฉย เนี่ยครับ ก็มีฝาตรงรุ่นเลยครับนี่ไงแคมมันเห็นไหม เราก็มีแล้วร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี แต่ว่า พี่ก็อยากถามน้องๆที่ขับรถรุ่นนี้ ว่ายังไงรู้ไหมถ้าเกิดเอาตามตรงเลยนะ เอาแบบ แบบแบบตรงๆอ่ะ ถ้ารถคันนี้ เราทำเป็นหกหกชักห้าสี่วาล์วห้าเกียร์เนี่ย จี พี เอส อ่ะมันมากแน่นอน นะสำหรับใครที่ไม่เคยบอกว่าอยากจะชม จี พี เอส ของรถลูกโตมีชักผมผมบอกเลยว่าทำ จี พี เอส ได้สูงแน่นอนนะครับ ก็คือได้เยอะในระดับหนึ่งอ่ะอาจจะไม่ไม่สุดไม่อะไรคือผมไม่การันตีอ่ะแต่ว่าผมก็ว่าได้เยอะในระดับหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นที่หวือหวาเฮฮาสร้างกระแสได้แต่อีกใจหนึ่งผมก็คิดว่าการที่ผมอ่ะจะเอารถคันนี้ทำสี่วาล์วห้าเกียร์ไปอ่ะ มันจะ มันจะเป็นการแบบทำให้งบประมาณมันสูงเกินไปไหมสำหรับสำหรับน้องๆที่ว่ายังงบประมาณน้อยๆถูกไหมเพราะว่าสี่วาล์วห้าเกียร์เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะว่า ต้องมีหกหมื่น นะต้องมีหกหมื่นขึ้นไปนะ คือหกหมื่นขึ้นไปนะผมพูดในราคาทุนผมเลยนะเนี่ยแล้วน้องๆทำอีกมันจะเป็นกี่บาทผมก็เลยอยากจะมาถามน้องๆว่า แล้วสรุปว่า ไอ้เจ้า แอล อี ดี คันใหม่เนี่ย จะให้ทำแบบให้มีประโยชน์สูงสุดหรือทำให้เป็นกระแสฮือฮานะครับผมถ้าทำให้มีประโยชน์สูงสุดก็คือว่าผมก็อาจจะทำเป็นแบบ test ก่อนว่า ใส่แคมตัวเดียวใส่ท่อผ่า บอกวิธีไล่ว่าวิ่งวิ่งวิ่งยังไงไล่ประมาณไหนถึงจะวิ่งดีแล้วก็อาจจะทำเป็นชุดคิดที่น้องๆเอื้อมถึงเช่น ห้าสิบสี่ไม่ชักขยับลูกมาอีก หนึ่งจุดห้า มิลใช้ฝาวาล์วเดิมเบ้าฝาเดิมทำแล้ววิ่งขนาดไหนเอามาให้น้องๆดูหรือว่าอาจจะทำเป็นชุดคิดอีกเป็นห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดไม่ชักที่ว่ามันเป็น เป็นยังไงล่ะเป็นงบใช้ใช้งบประมาณประมาณหลักพันนะครับผมหลักพัน ก็มาถามน้องๆนะว่าอยากให้พี่ทำยังไงใช่ไหมล่ะให้น้องๆเม้นต์กันมาถ้าเกิดความความคิดเห็นไหนเยอะสุดแต่พี่เอาอันนั้นนะครับสำหรับคนที่ขับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวนี้ด้วยนะว่าอยากจะให้มัน กลายเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ รถยังไม่เคยขี่นะครับผมเนี่ย ตอนนี้ไมล์ขึ้นหนึ่งกิโลนี่คือว่าผมไปซื้อมาเมื่อขึ้นหนึ่งกิโลอย่างนี้แล้วนะครับผมกลับมาถึงเนี่ยผมยังไม่เคยได้ลองขับมันเลยนะครับ ดูครับ ยังไม่ไม่เคยขี่มันเลย ก็ไปซื้อมาเมื่อวานเท่าไหร่ ห้าหมื่นเท่าไหร่วะ ไม่ใช่ห้าหมื่นเท่าไหร่แต่คันนี้เต็มระบบแน่นอนนะครับผมคันนี้เต็มระบบแน่นอนเพราะสัญญากันไว้แล้ว อ้วน เมื่อวานไปซื้อคันนี้มากี่บาทนะ
หกพัน สองร้อยบาท
ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับผม โอเค งั้นน้องๆก็เม้นต์กันมาแล้วกันว่าจะให้พี่ทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค แล้วอันนี้ก็ เป็นรถใครไปอีกไม่ได้นะครับ นอกจากเสี่ยโอมสายถอก ซึ่งตอนนี้กำลังไล่คาบูอยู่นะ เนี่ยไล่เข็มอยู่เลยเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ การทำรถคาบูเนี่ยหัวใจหลักมันอยู่ที่เข็ม คือเราต้องมีเข็มไล่อ่ะตุ๊กมาเปิดเข็มให้ดูเลยสิ เพราะฉะนั้นใครที่ไล่เข็มตัวเดียวอ่ะ ยังไปไม่สุดแน่นอนครับผมโหหักเลยชิบหาย
<laughs> ผิดข้าง
อ่ะผิดข้างเนี่ยครับผม เข็มที่ที่น้องๆเห็นเนี่ย คือมันคนละเบอร์ทั้งหมด
คนละเบอร์
ไม่ใช่เบอร์เดียวกันนะครับ คนละเบอร์ทั้งหมด ส่วนนี่นี่ ผมรอให้เจ้าของเข้ามาสตาร์ทเสียงให้น้องๆฟังนะครับผม รอให้เจ้าของเข้ามาสตาร์ทให้ฟัง ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นหกหกชักห้า ไอ้พูดผิด พูดผิดอีกแล้ว คลิปนี้ตื่นเต้นหกสิบหกชักสามนะครับ ก็เป็นหกสิบหกชักสาม โอ้โห หมาไล่เห่าเลยเนี่ย ก็เป็นหกสิบหกชักสาม ทั่วไปธรรมดาเลยแต่เป็นก้านฟอส ถามน้องๆถามมาว่าชักสามทำไมประเก็นเยอะจัง ก็เพราะก้านที่ยาว แต่ถามว่าก้านที่ยาวขึ้นอ่ะ มันมีผลในเรื่องของไอ้ไอ้นี่ไหม มีผลในเรื่องของซีซีเพิ่มไหมไม่มีผลนะครับ แต่มันจะมีผลในเรื่องของแรงที่ว่าแรงงัดนะครับผม ก้านยาวแรงมันก็จะแรงงัดที่มันกระทำมันก็กระทำน้อยกว่าก้านสั้นนะครับ ก้านสั้นก็จะงัดเยอะกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะมาบอกวันหลังว่าก้านยาวก้านสั้นมันให้ คุณและโทษต่างกันยังไงนะครับ เพราะทุกอย่างมันมี ดีก็ต้องมีข้อเสีย นะ โอเค ก็ตอนนี้ก็ยังง่วนกันอยู่เลยครับผม เอ็ม เอส เอ็กซ์ หัว ซี บี ซึ่งตอนนี้เป็นความผิดพลาดของไอ้ป๋องคนเดียวนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หัว ซี บี ที่ไม่เสร็จเพราะว่าไปกลึงแล้วก็ทำเสื้อสูบหลุดออกจากปากจับนะครับทำให้ปอกเสียแล้วก็ในบุรีรัมย์ไม่มีปอกขายเลย เราต้องไปสั่งจากกรุงเทพมานะครับ อาจจะสามวันนะถึงจะถึง นี่ รอฟังเสียงกันได้ครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หัว ซี บี ซึ่งผมอ่ะเสียมากเลยงานเนี่ย เพราะว่าผมนัดเจ้าของเขาไว้ว่าผมจะส่งงานให้เขาวันพรุ่งนี้นะครับ นัดเจ้าของเขาไว้ว่าส่งงานวันพรุ่งนี้ ผมก็ต้องเลื่อนเขาอ่ะ จนกว่าปอกจะมาถึงอ่ะ นะครับผม เลื่อนเขาจนกว่าปอกจะมาถึง แล้วก็เนี่ยครับคือเจ้ารถคันนี้แหละ เดี๋ยวระหว่างที่รอปอกใหม่มาถึงเดี๋ยวผมจะยกเครื่องขึ้น แล้วก็จัดการใส่หม้อน้ำแล้วก็แต่งนะครับ แต่งในเรื่องของทางเดินน้ำนะครับ ว่ามันติดขัดตรงไหนไหมนะครับ แล้วก็อาจจะออกแบบดีไซน์ในส่วนของท่อออกมาด้วย โอเคสำหรับเจ้า แอล อี ดี คันนี้นะครับ ตอนนี้ผมไล่เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าวิ่งยังไง ตอนนี้กำลังถอดชุดหัวเช็คอยู่นะครับ ลูกเดิม ให้ดูเลยครับว่าลูกเดิมๆนะครับ ที่ไล่กัน ไล่ในโตกันให้ดูเลยเป็นลูกเดิมๆเลยครับผม เนี่ยไม่มีเติมแต่งครับผม อ่ะ ไม่มีติดด้วย ไม่มีพังด้วย อ่ะดูสี เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ ยังไม่ถอดออกเช็ดเลยครับ เนี่ย เนี่ยเรือนอะไรอยู่ครบเลยเนี่ยไล่ในโต นะครับ ก็คือคันนี้คือสองระบบที่รีวิวในคลิปอะครับ ก็ test ไปพอประมาณเลยหรือออกมาเช็คดูนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปส่งของกัน สำหรับน้องๆ มีคำถามอะไรหรือว่ามี อะไรที่อยากจะให้ผมนำมาเป็นเกร็ดความรู้ คอมเมนต์มาได้เช่นเคยนะครับ คอมเมนต์มาได้เช่นเคย เห็นหลายคนถามมาแล้วว่าอะไรนะ รถคาบูใส่ไนโตได้ไหม ผมบอกเลยว่าใช้ไนโตได้แต่มันมีข้อจำกัด เอาเป็นว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่ารถคาบูใช้ไนโตใช้ยังไง และใช้ได้เท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ